ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็ในวันนี้นะครับมาอยู่กับเกม Anime Defender นั่นเองนะครับผมซึ่ง เป็น ซีรีส์ อะไรวะ ซีรีส์กากไปเทพ กากไปเทพ EP ที่ 2 แล้วนะครับ ซึ่ง EP นี้ผมได้ไปฟาร์มเวลมาถึงเวล 9 แล้วตอนนี้ก็ใส่โค้ดมาที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วจากนั้นผมก็เอาไอ้ที่มันทำ quest อันเนี้ย season pass เนี่ย ทำไอ้ที่มันได้แบบเนี้ยนะครับผมก็ไปสุ่มในตู้นี้แล้ว ซึ่งผมก็ได้ตัวไอ้ 20% กับ 79% มานั่นเองนะครับไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่า ก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับก็คือตอนนี้เราก็ลองไปเล่นแล้วนะครับ โอเคประมาณนั้นเรียกผมได้มา ประมาณนี้นะไอ้โลนเนี่ย มันวิวัฒนาการได้ไหมผมไม่รู้แต่ว่าลองไหมผมไม่เคยดูเหมือนกันตรง evo นะครับเฮ้ย วิวัฒนาการได้นะครับ ก็จะใช้เป็น อันนี้นะครับ เป็นแบบธนูเนาะ ไหนดูสิ บอกเลยว่าอัปเดตใหม่ของใหม่เยอะมาก นะครับ ตามไม่ทันแล้วตอนนี้ ซึ่งมันอยู่ไหนวะทุกคน มันมีแบบสีม่วงสีฟ้าด้วยเหรอแสดงว่าตัวแรงมันก็วิวัฒนาการได้ดิ ใช่ปะ นี่ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ปะไม่ใช่มันขึ้นต้นด้วย A นะครับ ไม่ใช่มันขึ้นต้นด้วย A หรอ อันไหนวะเนี่ยทุกคน นี่ปะ ผมว่าน่าจะอันนี้นะครับ โหใช้อะไรเนี่ยอ๋อ Magic Mirror ก็คือ อันนั้นปะทุกคนที่มันเอาไว้ให้ ทำที่มันเอาไว้ลงด่าน raid อะมันหาจาก raid หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ก็รู้สึก ของไม่ได้ครับยากมากนะก็อีโวได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เพราะว่าเรายังกรากอยู่นั่นเองนะครับตอนนี้เรามีอยู่ 8,000 เพชร ซึ่ง อยากได้หนังสือไหมเหรอตอนนี้นะครับผมยังไม่ค่อยอยากได้แต่มันเก่งนะ แต่ว่าผมอยากจะลอง สุ่มดูสัก50รอบเลย ไปดิจะไปดิ อะไรอ่ะอ๋อต้องใช้ game pass ด้วยไม่เป็นไร งั้นสุ่มไปทีละ500นี่แหละ <gasps> ทุกคนเดี๋ยว โอ้ my god <coughs> เมื่อกี้เราได้สีลุ้ง เพราะฉะนั้น ตัวเฮ้ยเมื่อกี้ได้อันนั้นด้วย buff ไอ้ buff เงินอะ ไมดัส คน ได้ อะไรวะ mythic มาไม่คิดว่าจะได้ เพราะปกติเนี่ยผมแบบโดนการันตีหมดเลยนะรหัสเก่าอะ ว้าว my god เราได้มาแล้วสำหรับ มัตสึ500 เพชรสวยดิ สวยจัดนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมา อีโวด้วยถึงจะเก่งเนาะแต่ว่าตอนเนี้ย ถ้าผมจะไม่ผิดคือมันจะใช้เป็น มันจะใช้เป็นไฟดราก้อนโซ ใช่ไหม ใช่ ซึ่งของก็หาไม่ยากเลย ไฟดราก้อนโซใช่ไหม ใช่ ใช้1อัน โอเค ซึ่งมันหาไม่ยากเว้ย แต่ว่าตอนนี้ผมไม่รู้ว่าตัวผมเนี่ย มันจะ ลงผ่านหรือเปล่า ก็ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้เราเอาตัวนี้ไปรีวิวดีกว่า นะครับผม ซึ่งเราจะเอาไปรีวิวในด่านนี้นะครับ ด่าน story นี่แหละเนาะ ซึ่งตอนนี้เราไปถึงด่านนี้แล้วนะ แต่ว่า เรายังเล่นด่านพวกด่าน hard อย่างนี้ไม่หมดนะครับ อันนี้ไปแล้ว อันนี้ยังนะฮะ โอเค มาเริ่มกันเลย นะครับ ซึ่งเราจะเอานัตสึวาง นั่นเอง มาดูกันซิว่า <coughs> เราจะผ่านไหม แต่ก็ต้องผ่านอยู่แล้วแหละนะ เดี๋ยวผมจะไป รีวิวทีละตัวเลยแล้วกันนะครับ เริ่มจากตัวแรกนะครับ ตัวแรกผมจะรีวิวนัตสึเลย นะครับ ซึ่งแบบไม่อยู่นะ คือทุกคนอาจจะแบบเห็นไปแล้วแหละ แต่ผมมีเท่านี้ผมก็รีวิวเท่านี้แหละนะครับ แล้วทางเดินมันอยู่นี่ใช่ไหมโอเค ซึ่งค่าวางมัน 950 นะครับผม ซึ่ง ก็ แพงเหมือนกันนะครับแต่คูดาวใช้ได้อยู่ นะครับ คูดาวถือว่าไวเลยทีเดียว นะครับ โอเค วางตัวเงินเลยนะครับ ซึ่งเราจะเอาไปแบบทีละตัวเลยนะครับ บอกเลยนะสื่อเนี่ยเป็นตัวที่รหัสเก่าผม เล่นบ่อยมากนะครับ คูณ2ไปแล้วกันนะฮะผมเล่นบ่อยมากนะครับ รหัสเก่า คือมันติดไฟ ผมว่ามันเก่งนะ มันเก่งมากเลยแหละ คือมันเก่งมากอะ มันทั้งติดไฟนะครับ วงก็ ไม่ได้ไกลมาก แล้วก็ไม่ได้ใกล้มากเหมือนกันนะครับ พอดีพอดีนะครับ เป็นวง เป็นวงอะไรวะ LE เอ้ยไม่ใช่ เป็นวงเคอร์เซิลนะครับผม เคอร์เซิลหรืออันนั้นวะ ทางตรงอะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ น่าจะ เคอร์เซิลแหละ เคอร์เซิลนะครับ ถ้า อีโวแล้วนะ damage ก็ถือว่าใช้ได้ ติดไฟก็ได้นะครับ ก็โอเคสำหรับผู้เล่นใหม่ มากๆเลย แต่ไม่รู้ตอนนี้ผม แต่ไม่รู้นะครับว่าตอนนี้เนี่ย มันยังเล่นได้อยู่ไหมนะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้มานานแล้วเนาะ ไปตอนนี้มันจะหลุดแล้วเหรอเนี่ย โอเค ผมว่าจะต้องรีบอัพแล้วแหละ อัพ ต่อไปเป็นอะไรอ่ะ มาอะไรนะ Scorching Plus Scorching Put นะครับ เป็นอะไรไม่รู้นะครับ แต่โจมตีนานขึ้น ซึ่งอัพไปก่อน 10,000นะครับ ไม่ได้ดูเวฟเลยเนาะ ไม่เป็นไร นี่ใหญ่ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นอะไรไม่รู้อ่านไม่ทันเมื่อกี้ผมรีบกดเกิน นี่ไงมัน skill burning นะครับburning fury นั่นเองนะครับ ถือว่าดี ไม่แน่อาจจะรีวิวได้2ตัวเลยนะ เพราะว่าตังเหลือนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน วงใหญ่อยู่นะไอตัววับเนี่ย มันวับกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย วับกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ นี่เป็นวงอันนี้นะฮะ ทางตรงนะครับ damage 1,100นะฮะสำหรับเวล1แล้วก็ยังไม่อีโวถือว่า ใช้ได้แล้วติดไฟด้วยนะครับ โอเคดีเลย ซึ่ง buff ประมาณ เอ้ามองไม่เห็น หมดก่อน ไหน โอเค ยังไม่ตันเลยนะเนี่ย อาจจะรีวิวได้ตัวเดียวแหละนะครับ มา ไป let's go ต่อไป 9,500 นะฮะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มเลยวางแบบเนี้ยนะครับ เพราะมันไม่ใช่ cursor นะครับ มันเป็นแบบทางตรงอ่ะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอเค ตอนนี้ max แล้วนะฮะ ซึ่ง max ก็ประมาณนี้นะครับ damage 1,700นะครับ โจมตี 7.8 วิ แล้วก็ระยะ 31 ถือว่าไกลไกลพอสมควรเลย นะครับ burn ก็แรง นี่ไงจบแล้วนะครับ นี่ด่านหาแล้วเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าด่านมันด่านแรกๆด้วยแหละนะครับ ไปกันต่อ ต่อไปเรารีวิวตัวนี้แล้วกันนะครับ ไอ้โรนี่นะ เพราะไอ้ตัวนี้แม่งวางแพงมากแล้วเป็นวางที่สูงเลยนะ เราต้องวางตรงนี้ ตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันนะครับ วงใหญ่เก่งเลยแหละนะสำหรับผู้เล่นใหม่โห เอฟเฟกต์อลังมาก เดี๋ยวเราต้องรีบอัพก่อนนะครับ เอฟเฟกต์อลังจริง มา เดี๋ยวเรา auto นี้เลยแล้วกันนะครับ บอกเลยเอฟเฟกต์นี่แบบ สุดยอด เอาลืมอัพ ผมน่าจะอัพไปตัวนี้ก่อนแต่ไม่เป็นไร น่าจะอัพพออยู่นะ อัพตันน่าจะพออยู่ ตอนนี้ผมมีช่อง TikTok แล้วนะครับ ก็สามารถ ไปกดติดตามได้นะ ผมเพิ่งสร้างวันนี้เลยนะครับ ผมก็ลงไปแล้ว2คลิป ก็คือคลิปจาก YouTube นี่แหละ แล้วก็มาตัดลงเนาะ แบบช็อตเด็ดๆอะไรเงี้ย อาจจะไม่เด็ดมากแต่ว่า ก็ได้อยู่อะ นะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับเพราะตอนนี้ยังไม่มีคนกดติดตามเลยแต่คนกดไลค์ อาจจะเป็นเพราะผมยังไม่ดังแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าถึงไม่ดังผมก็จะ สู้ต่อไปใช่เพราะว่า เราต้องลงคลิปบ่อยๆถึงจะมีคนดูละมั้งนะ เพราะตอนนี้ผมก็ช่องผมเนี่ย ลงวิดีโอไปได้120กว่าๆแล้ว อาจจะ130เลย นะครับผมไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ประมาณนั้นแหละ นะครับก็ ผู้ติดตามก็500เองนะครับก็ ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมแต่ก่อนเนี่ยคนดูก็เยอะเหมือนกันเป็นพันอัพนะครับแต่ตอนนี้ก็หลักร้อยแล้วเพราะว่า ผมหายไปนานนะครับเพราะเลยก็เพราะว่าคลิปมันไม่ขึ้นฟีดนั่นแหละ มันก็เลยแบบ ไม่อะไรให้นะครับ ไม่ขึ้นฟีดอะ คือตอนเนี้ยวงเป็นแบบนี้อีกแล้วนะครับก็ ถามว่าดีไหมเหรอผมว่าก็ดีนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าไอ้ cursor ที่มันเป็นวงกลมเนี่ยมันดีกว่านะครับ ไอ้สี่เหลี่ยมแบบนี้มันไม่ดีเท่าไหร่ ในบางด่านนะ โอเคตอนนี้อัพเต็มแล้วนะครับซึ่ง อัพเต็มก็ประมาณนี้นะครับ damage 498 5.8 วิแล้วก็28ระยะนะครับ ซึ่งนักสือก็ดีกว่าเห็นเลยเพราะ damage ก็แรงกว่า นะครับระยะหรอ ระยะก็เยอะกว่านะครับผมจำได้ว่า33ส่วน cooldown ก็อันนี้อาจจะไวกว่ามั้งนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มาเลยดูสิโอ้ยบอส รอดไหมโหไม่น่ารอดหรอกทุกคน ผมว่าต้องวางนักสืบช่วยแล้วเนี่ย นี่ไงโอ้โหนักสืบ burn ทีเดียวนักสืบดีนะเนี่ย แปะโหจบรถจบไวมากจบไปจริง ไวมากเลยทุกคน โอเคต่อไปไอ้ตัวนี้นะฮะซึ่งผมบอกเลยว่าผมต้องวางไอ้ตัวนักสืบก่อนไม่งั้น มันอันนั้นแน่ <coughs> มันหลุดไปไกลแน่นะเพราะมันค่าวางเนี่ยมัน 3,000 เลยนะทุกคน ผมคิดว่าเราจะวางไว้ตรงไหนดีตรงนี้เหรอคุ้มไหมเนี่ย <coughs> วางตรงรถได้ไหมน่าจะได้นะครับ ซึ่งผมอยากวางให้มันคุ้มที่สุดอะตรงนี้น่าจะได้อยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้คือขอวางเงินก่อนนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราวางเลยแล้วกันตรงไหนดีอะ แบบตรงนี้ได้ไหมไม่ได้หรอ แต่ตรงนี้ได้นะครับเอาตรงนี้ดีกว่า นี่วางเสาไฟฟ้าแม่งเลย เป็นการยิงธนูนะทุกคน ก็ขออัพก่อน auto buff ด้วย ก็เป็นการยิงธนูแบบนี้นะครับ เอฟเฟกก็ มีนิดเดียว นะครับ เหมือนเอฟเฟกต์มันจะนั้นด้วยนะหรือ delay อ่ะ มันไม่เรียกว่า delay มันแบบ ยังไงอ่ะมันไปก่อนอ่ะ เห็นไหมทุกคน ชึบชึบชึบและแสงก็หายนะครับ อันนี้อาจจะเป็น bug ก็ได้นะผมไม่รู้เนาะ เดี๋ยวว่ากันละกันครับ <coughs> โอเค จะหลุดไหมเนี่ย ไม่น่านะไม่รู้สิ แต่ขออัพอีกขั้นนึง ขออัพอีกขั้นนึงพี่ได้ไหม ถ้าเว็บต่อไปอัพอีกขั้นหนึ่งไม่ได้ผมไม่อัพแล้วนะครับเพราะว่า โอเคมันเว็บ12แล้วอัพไม่ได้ละ มา ต่อไปเปลี่ยนท่านะครับเป็นโบอุ้ย อะไรอ่ะ มันไวเกินทุกคนเอาคูณ1ก่อน ก็จะเป็นแบบเหมือนหลุมดำปะประมาณนั้นเป็นดวงอาทิตย์เหรอ ไม่แน่ใจผมไม่รู้เหมือนกันว่าตัวนี้มันมาจากเรื่อง อะไรไหนขอดูหน้าใกล้ๆสิ นึกไม่ออกว่ะธนู ไม่ออกว่ะจริงๆ ซึ่ง damage ก็ ไม่รู้ดีกว่าหรือเปล่านะครับถ้าขั้นนี้ตันคือ ไอ้ตัวเมื่อกี้อาจจะดีกว่าก็ได้นะ อุ้ยต่อไปเป็น Strongbow Beam นะครับ ธนู แสงเลเซอร์ที่แข็งแกร่ง ประมาณนั้นนะครับแปลตรงตัวเกิน ไหนดูซิอยากรู้แล้วว่ามันเป็นแบบไหน เร็วเว็บต่อไปมาเร็ว มาละ อัพโอเคยังไม่ตันนะอ๋อเป็นแบบนี้เหรอ ก็เป็นแบบเลเซอร์อย่างนี้นะครับ เราขายไปเลย อัพตันคือ491เท่ากันเลย ก็เกือบเท่ากันแหละแต่ว่า ก็ได้อยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่ ชิหายแล้วทุกคนตัวนี้ผมจะรอดไหมเนี่ย ไม่น่ารอดว่ะ โอเคเราสแปมวางเลย เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันหิวด้วยใช่ไหม เพราะงั้นเราก็ต้องสแปมวาง เรียบร้อย ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งตอนนี้อีกครึ่งชั่วโมงตู้รี นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ก็รอดูนะครับ ตอนนี้เราก็รับ quest ก่อนได้มาอีก 1,200 นะครับ แล้วก็ quest นี้คิว 5,000 ได้อีก300 ว้าวเราได้เป็น Spirit Off มาด้วยนะครับไม่รู้มันคืออะไร มันคือที่สุ่มหรือเปล่าใช่ไหม ไอ้ตรงเนี้ย ไม่น่าใช่ว่ะ มันคืออะไรวะทุกคนอยากรู้มากเลย นี้มีทิ้งด้วยเหรอ มันบอกว่าใช้ Spirit of เพื่อได้รับอะไร Spirit Unit เหรอ อ๋อ มันคืออันนี้ปะ นี่ไง ลองดูดิ ผมอยากรู้เหมือนกันนะครับ เอาเป็นนักสืบเลยเพราะเก่งนะครับ ไป Ice Spirit เหรอ มันดีไหมอ่ะ นี่ไงมันมีบอกอยู่นะครับ อุ้ย 7% เหรอ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอเค พอได้ พอได้ มันประมาณกลางๆอ่ะ เพราะว่า เนี่ย ได้อยู่นะ Ice Spirit อ๋อ มันเป็นแบบเอฟเฟกต์เหรอ ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคนบอกผมที อะไรอะ not คืออะไรทุกคน ผมอยากให้ มันมีเอฟเฟกต์ไหม ไม่มีหรอ เอาจริงดิ หรือว่าแบบว่ามันต้อง อยู่ข้างหน้า เดี๋ยวผมขอ unit ออแล้วกัน โอเค ก็ใส่ข้างหน้าได้ไหม ไม่มีทุกคน อาจจะคิดไปเองก็ได้ ประมาณนี้ละกันนะครับ เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่ามันมีความสามารถอะไร นั่นน่ะสิ มันมีความสามารถอะไรทุกคน ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะ เพราะผมไม่ทันจริง เอาไปเล่นอันนี้ไหม challenge เนี่ยอันนี้ผมเล่นได้นะ นี่ก็เล่นได้ นี่เล่นไม่ได้นะครับ ถ้าให้ดูแล้วผมอยากจะเล่นอันนี้มากกว่านะครับ อันนี้น่าจะ ดีกว่านะครับ เพราะว่าเอาไปสุ่ม ส่วนอีกอันคือมันจะหาได้ตอนไหนก็ได้อะเนาะ หรือไม่ก็ลงทั้งสองอันไปเลยนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ผมขออนุญาต เล่นตาสุดท้ายนะ เพราะผมไม่ว่าง ตอนนี้ไม่ว่างและต้องไปข้างนอกนะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนี่ครับผม ซึ่งอันนี้เป็นเพิ่มเงินใช่ไหมด่านนี้ โอเค easy อยู่นะครับ easy อยู่ ไม่ได้ยากมากนะทุกคนด่านแรก ตัวนัสึตัวเดียวก็ไหว น่าว่าแต่ละสึไอ้สีฟ้ามันคืออะไร มันคืออะไรทุกคน อยากรู้มากเลย นะครับมันคูณ2ได้ด้วย มันคูณ2ได้นะครับ High Cross โอเค เราจะไม่นั้นละกันนะครับ ไม่อัพเงินแล้วนะฮะ เพราะว่า ไม่น่าจะจำเป็นเท่าไหร่ตอนนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ยากนะครับผม โอเค ใครที่อยากให้ผมแบบว่าเล่นเกมอื่นก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ อยากเล่นหลายๆเกมเหมือนกันนะครับ นอกจาก Roblox นะครับ อยากเล่นหลายๆเกม ก็ใครที่แบบ ว่าอยากดูเกมอื่นก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับผม แต่ก็ไม่น่ามีเพราะว่าไม่มีคนดูไง งั้นก็ไม่เป็นไร นะครับ แต่ว่าผมอยากจะเล่นเกมอันนั้นอยู่นะครับ เกม Stardew Valley นะครับ ผมเคยเล่นเกมนี้ไปแล้วนะ แต่ว่ายังเล่นแบบไม่จบดีเลย คือแบบ ยังไม่ถึง 10% ด้วยซ้ำอะผมเล่นไปอะนะเพราะงั้นผมก็เลยไม่อยากจะ เพราะงั้นผมอยากจะทำใหม่นั่นแหละนะครับประมาณนั้น โอเค Inferno Haze นะครับ ไหนดูซิเป็นท่าแบบไหน ท่านี้มันก็จะเป็นท่าปล่อยไฟไปนั่นเองนะครับ แรงมากแรงเหมือนกัน ตูมโอ้โหแรงมากInferno Haze เป็น แบบอะไรไม่รู้นะครับ ก็ ดูไม่ค่อยเวอร์เท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามันคูณ2ด้วยแหละ มันไวไง skill มันไวเกินอะไรประมาณนั้นนะครับ นะใกล้จะจบแล้ว นะครับ ซึ่งบอกเลยว่า คลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดนะครับ เพราะผมพูดไปเรื่อยๆเป็นเรื่อยๆคืออะไรวะ คือนั่นแหละผมพูดไปเรื่อยนะครับ ไม่ได้แบบพักนะฮะเพราะว่า มันจบไวอ่ะ ตัดไปมันก็ตัดได้นิดเดียวนะครับ ก็ขออภัยด้วยแล้วกัน นะครับ ขอดูสดๆไปก่อนแล้วกันนะ นี่ครับเพราะตอนนี้ผมก็ตัดต่อไม่ค่อยเก่งด้วยนะครับ ก็ฝึกๆกันไป เพราะอีกอย่างก็ขี้เกียจด้วยหยอก ขี้เกียจจริงนั่นแหละนะไม่ต้องมาหยอกมายงมาหยอกหรอก ไปเว็บ15แล้วทุกคน ดาโคนี่เอ้ยดาโคนิกเหรอ เดโคนิก บอสโอ้โหนี่โจมตีเดียวแล้วเนี่ยบอสเกือบตาย เรียบร้อยเราได้มา2มาปิดท้ายด้วยการสุ่มดีกว่าทุกคนมา เรามีไอ้นั้นปะมีอยู่นี่ว่า ใช่เรามีอยู่นะครับ สุ่มด้วยนะครับผมดูซิว่าเราจะได้บัฟอะไรเพราะว่า แต่ก็ น่าจะได้ ไม่ดีหรอกนะครับเพราะเรามีน้อยนะ แต่ก็ใครจะไปรู้ว่าโอกาสที่น้อยนิดอาจจะได้แบบบัฟ 0.1 อะไรเงี้ยนะครับอุ้ยมี12อันนะ เราไปแรงรีโลก่อนดีกว่าฮะ ไหนดูซินะเสือแรงเท่าไหร่แล้วเนี่ย D กับ C ลบก็ไม่ค่อยดีมากนะสุ่มไป วิ A มา1ล็อกไว้ก่อนนะครับ damage ล็อกไว้ก่อน D กับ B ลบหรอ ยังไม่เท่าไหร่นะ มีบวกกับ D B บวกไว้ก่อน ไม่ได้แล้วทุกคน งั้นเอาอันนี้ไปก่อนนะฮะมันดีละมันดีละ มันประมาณกลางๆอ่ะ ต่อไปอันนี้นะครับ มา ปั๊บ ได้เป็นอันนี้ damage นะครับ ยังไม่ดีมากวิสมองกับ สมองนี่คืออะไรอ่ะ EXP เยอะปะ ใช่ ซึ่งถือว่าดี เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงการเก็บเวลใช่ ก็ได้ระยะมาแถมด้วย ถือว่าดี ใช่ ถือว่าดีเลย ดีเลยเหรอ Not trade not tradable เหรอ คืออะไรวะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้เราเวล10แล้วนี่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้ว เราสามารถไปใน trade ได้ ใช่ทุกคนเราไป trade ได้ ไหนขอดูซิเพื่อผมแบบเอาหมีรหัสหลักผม มาช่วยเล่นนะครับ แต่ที่จริงเซตนี้ผมก็ไหวแล้วแหละ เนาะ มาดูซิว่าหมีมันขายเท่าไหร่ <coughs> มีหมีขายหรือเปล่าเอ่ย น่าจะมีไหมไม่รู้ดิ ไม่รู้ว่าตัวมันเก่งหรือเปล่านะแต่มันเก่งนะมันบอกว่ามาติดเลือดไหลนะครับ AOE ด้วยนะฮะ อันนี้คือการตลาดเหรอ โอ้ยตัวนี้เหรอ Exclusive Evo ยังเนี่ย ไม่รู้แต่ขาย 9,000 เลยเหรอ เวอร์ไปมุ้ยอุ้ย 7,000 เองนะ อันนี้เป็นแบบ ไม่รู้คุ้มหรือเปล่า อันนี้ขายดาว700อย่างแพงอะ่ะ โหนี้ 350,000 เลยเหรอ อ๋อเป็นบัฟออมไมตี้นะครับก็เลยแพง แต่เป็นแพงขนาดนี้เลยเหรอวะทุกคน อันนี้ Magic Mirror เหรอโอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ Limited Breaker โหคือมันมีของอะไรที่แบบ ที่ผมไม่รู้เต็มเลยนะ มีอะไรไข่มั้งเนี่ยมีอะไรไข่อะไรล่ะมีอะไรขายมั้งเนี่ย มีแต่ของแพงๆว่ะทุกคน ตลาดมันแพงทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราลองแบบ อีกสักเซิร์ฟแล้วก็ปิดคลิปกันดีกว่านะครับผม อีกสักเซิร์ฟนะทุกคนแล้วก็ปิดคลิปกันเลย เพราะผมก็ติดธุระจริงนะขอโทษด้วยนะถ้าไม่ติดนี่ผมอาจจะเล่นได้ยาวกว่านี้นะครับ ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ200,000เลยเหรอ มันแต่ละอันมันแพงแพงว่ะ อันนี้อ๋อไอตัวเดิมมีชาร์ลอตผมมีตัวนี้นะชาร์ลอต อาจจะขายได้ราคานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวนี้เพชรมันหาไม่ยากแล้วนี่ ไอตัวนี้ตัวอะไรวะทุกคน ผมว่าน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อาจจะหาได้เลยแหละ 1,000เองมันขาย1,000เนี่ย ที่จริงผมอยากได้นะ แต่ว่า 1,000เองเหรอ แต่มันน่าจะตัวที่แบบหาได้ง่ายอ่ะเธอทุกคนผมว่านะ อันนี้ก็อาจจะหาได้ง่าย แต่เป็นชายนี่เหรอ โอ้น่าสนเหมือนกันนะครับ เอาไหม เอาดีรออะไรอ่ะ เรียบร้อยทุกคน นี่ผมโง่ปะเนี่ย มันเทรดอะไรผมมา มันเทรดอะไรผมมาเนี่ย คนได้ชนิด170,000นะ พี่ครับ พี่จะทำอะไรพี่ผม พี่ถ้าพี่ไม่วาง เอาจริงผมก็ ไม่ต้องหรอกนะครับ อันนี้คืออะไรวะทุกคน solar token อาจจะเอาไว้แลกอะไรก็ได้นะครับ ไหนดูซิตัวที่เราได้มา ผมแบบ เลือกมาเพราะว่าผมอยากได้ costume มัน นี่โอ้โหเฟี้ยวจัด เฟี้ยวจริงทุกคน คุ้มคุ้มคุ้มไหม2,000 2,000หาง่าย แต่ผมอยากรู้เดี๋ยวขอแป๊บนึง ขออีกแป๊บนะ ผมอยากรู้ว่าไอ้โทเค็นเนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้นะครับ อยากรู้มากตอนนี้200โทเค็นเหรอ อาจจะไว้แลกใน raid ก็ได้ ผมไม่รู้นะ raid open ไม่ได้อ่ะ มันดูไม่ได้ทุกคน อันนี้เหรอ ไม่ใช่อ่ะ มี FK มี Tower อันนี้เป็นหอคอย เลเวล30เหมือนกัน อ๋อ จะเป็น top เนาะ ก็จะได้เป็นพวก secret อะไรงี้นะครับ ไม่มีอะไรก่อ อันนี้ไม่มีแล้วเนาะ โอเค เนี่ยดูซิที่มันขาย1,000มันตัวไหนเนี่ย ไม่มี ไม่มีใช่ เอาเป็นว่าช่างมันละกัน แต่ชุด costume นี้เท่เหมือนกันนะ แต่มันไม่ค่อยเหมาะกับหน้าผมเท่าไหร่เลยว่ะ น่าจะเป็นเหมาะกับผู้หญิงมากกว่านะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป คลิปนี้ไปแล้วครับผมไปแล้ว บ๊ายบาย